สวัสดีนะครับคลิปนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร แล้วก็ทำไมนะครับเอาสิ่งที่ครูจะให้นักเรียนทำตอนนี้เลยก็คือ หันไปมอง คนข้างๆในบ้านหรือว่าคนข้างบ้านก็ได้นะครับเอาที่เป็นผู้ชายก่อนจะได้ง่ายๆเอาเจอแล้วนะครับผู้ชายหนึ่งคน ครูก็จะถามเขาว่า Who is he? ครูถามนักเรียนนะครับว่า Who is he? เขาเป็นใคร คำถามต่อไปก็คือ What is he doing? เขากำลังทำอะไร คำถามต่อไปก็คือ Where is he doing? เขาทำอยู่ที่ไหน คำถามต่อมา When is he doing? เขาทำมันเมื่อไร และก็ Why does he do? เขาทำทำไม นะครับเอาเป็นแบบสั้นๆนะครับ เอาใหม่นะสั้นๆว่า Who is he? นักเรียนก็จะตอบว่า He is my father สมมุติว่าหันไปเจอพ่อนะครับเอาสมมุติว่าเป็นพ่อ ครูถามว่า Who is he? นักเรียนก็ตอบว่า He is my father. What is he doing? นักเรียนก็ตอบว่า พ่อกำลังทำอะไรครับ He is sitting พ่อกำลังนั่งอยู่นะครับถ้ากำลังยืนก็ He is standing ก็ได้เอาต่อไป Where is he sitting? เขากำลังนั่งที่ไหน In front of the T V ข้างหน้าทีวี แล้วก็ถามเวลานะครับ When is he sitting? At seven A M เวลาเจ็ดโมงเช้าถ้าถ้าเจ็ดโมงตอนหัวค่ำก็ at seven P M ครับแล้วก็ อันสุดท้าย Why does he sit? เขานั่งทำไมนะครับ He watches T V. He watches the T V หรือว่า he watches the news เขานั่งดูข่าว เอาทีนี้มาถึงงานที่ให้นักเรียนทำนะครับ ให้นักเรียนถามสั้นๆ แค่คำว่า who แต่เวลาตอบต้องตอบเต็มๆนะครับ เอาเริ่มเลยนะครับ สิ่งที่นักเรียนจะทำก็คือถามว่า who พูดเองนะครับว่า who แล้วก็ตอบเองว่า he is my father. What? He is sitting. Where? In front of the T V. When? At seven A M. Why? He watches the news. นะครับ นี่คืองานของนักเรียน เดี๋ยวครูพูดอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ครูจะแปลและอธิบายด้วยนะครับ ถามว่า who ก็คือใคร He is my father. เขาคือพ่อของฉัน What เขากำลังทำอะไร He is sitting. เขากำลังนั่ง Where ที่ไหน In front of the T V ข้างหน้าทีวี When เมื่อไร At seven A M เจ็ดโมงเช้า Why ทำไม นั่งทำไม He watches the news. เขานั่งดูข่าว เอาอีกครั้งหนึ่งนะครับ งานที่จะให้นักเรียนทำก็คือถามสั้นๆ แล้วก็ตอบเองส่งเป็นคลิปเสียงภาพเข้ามานะครับ เอาเริ่ม Who is he? He is my father. What is he doing? He is sitting. Where? In front of the T V. When? At seven o'clock. Why? He watches the news. โอเคนะครับ เอาละครับ นี่เป็นงานที่นักเรียนต้องอัดคลิปเสียงแล้วก็ส่งครูเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ see you goodbye.